10 เทป เข้ม memory ไว้ด่วน ผมน่าสงสารจริงๆนะพี่ กำลังจะมีรายได้อยู่แล้วเชียว แฟนคลับผมก็เติมมาต้อง4-50 บาทคนละ40-50 บาท รวมกันก็หลายตังค์อยู่ กำลังจะได้ถึง700บล็อกไลฟ์ผมเลย ลงจะเอารายได้จากที่ไหน ใครมีเบอร์ TikTok โทรไปถามเขาให้หน่อย บล็อกผมแบบนี้ผมจะหารายได้ที่ไหน <coughs> รายได้ไม่มีก็สต็อกน้ำปลาร้าไม่ให้กับทุกคนไม่ได้โอ้โหมีแต่ผลเสีย อย่าบล็อกผมเลย ไปหาเฮ็ด YouTube ผมอยากทำนะแต่ผมตัดไม่สนุกอะ ช่อง YouTube ก็มีแต่ว่า ตัดไม่ค่อยสนุกเดี๋ยวผมจะพยายาม ให้มากกว่านี้ <laughs> บ่นจบอิ่มพอดีเลย <coughs> มันอีหลีเนี่ยกำลังเว่าเมียกำลังคุยอัน เรื่องแบบว่าอันเนี้ย ก็สิว่าสิสอดแทรกความห้าเข้าไปนำในเรื่องของการ เอาเป็นภาษากลางแล้วกันนะผมน่าจะ ว่าจะแบบสอดแทรก ความฮาเข้าไปใน ช่วงที่เรา อ่าน ดูนะ อ่านอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะอ่านชื่อจังหวัดอะ กำลังอ่านเย่
ฮะ
เขาอันบล็อกไล่ผมไหมอัน TikTok ไหมเย่
ผู้ใด โอ้อย่าถามเลยเรื่องโซเชียลโง่คัก
อัน TikTok มันบล็อกผมเสยไหม ผมมันกำลังที่มีรายได้เลย
เออ
กำลังจะมีรายได้เข้ามาผมแค่อ่านชื่อจังหวัดที่คนเข้ามาเม้นว่าเขาอยู่จังหวัดอะไรบ้าง บล็อกผมเสยไหม
ตาม
โอ้ย
เนาะ
บัดนี้อัน เส้นทางบันเทิงบักฮายุโรก็เอาไปว่าเบิด มันเก่าเงินไป
เออ
มันก็ได้เงินนะบัดนี้ผมก็บ่มีรายได้เลย
เออ
ผมก็เลยต้องมาไลฟ์สดเพื่อจะหารายได้
เออ
เพื่อที่จะสต็อกน้ำปลาร้าเข้มข้นของตัวเองใช่ไหม แล้วทีนี้บล็อกผมไปช่องทางผมหายเลย
เออ กระเป๋าอยู่นู่นกระเป๋ากระแจ็คเก็ตอยู่
เครียดว่ะ
เดี๋ยว
ซักแดดซะว่าไง
ฮะ
ซักแดดซะว่าปะ ประชด
โอ้ย
ที่ห้องน้ำเราเข้าตรงไหน
เพราะว่ามองนี่ไหมใหญ่
เออ
อ๋อย่างเข้าไปข้างในนะคะ นึง
ไม่ได้ป่ะวะ เสียใจดิ
เออ
ใส่บ่ขี่มอไซค์กับใส่บ่
ใส่ เอาเสียงตุ๊ด มันมาน่ะ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไร
หนูชื่ออะไรคะหนู
หนูชื่ออะไร
ชื่อน้องแคนค่ะ
แพนเค้กชื่อแพนเค้กแพนเค้ก หนูชื่ออะไร
อีชื่อหนูชื่ออะไรคะลูก
หนูชื่ออะไร
แพ็ค
<coughs> แพนเค้ก
ไป
ไปใช้เนี่ย
พูดแล้ว ลิกรถ
อะรือ
มีอารมณ์
มันเป็นฉากอะไร
อีมันเป็นฉากข่มขืนกันบนรถ
โอ้
ไม่ใช่ ฉากตามหานางเอก โอ้
หัวใจเป็นเดี๋ยวผมจะไปขับรถแล้วครับทุกคน ผมจะไปขับรถแล้วครับ ผมจะไปขับรถแล้วครับ ไปแล้ว
สวัสดีครับ
จุกกู ผมต้องใส่อะไรบ้าง
เนี่ยใส่
ไปได้
ไปแล้วนะทุกคน สวัสดีหน่อยจุกกู
กล้วยทองครับท่านผู้ชมกล้วยทองช่างก็ไม่มา
บ๊ายบาย
ไม่รู้อ่ะ
เอาทำบ๊ายบาย
ไม่ได้ หัวใจเป็นของเธอโอ้ยหนาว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 
เบาๆด้วยเสือไม่สิขาดไว้เลย
เสื้อเอาไปใช้เรื่องอื่นแล้วก็เอามาเรื่องนี้
อย่าเบาหลายอย่าเบาหลาย
คือเรื่องอื่นเขาแบบใช้จนแบบ
เปื่อย
อันนี้ไปแล้ว
บูด้วยใช่ไหม
ยิงกันแล้วก็พอมันเริ่มแบบแตกๆก็ไม่ผมใส่ คุณภาพครับแก้ว
น้ำแข็งเนี่ย
นี่เป็นนักแสดงที่มีเอียด้วย
บ่าซ้ายเหรอ
ผมจะไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบายเจอกันใหม่ ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายนะ